เอานะผมก็โอเคนะผมก็ได้ของมาประมาณนึงแล้วนะครับเอ่อมี อะไรบ้างวะเดี๋ยวกูลืม <laughs> อ๋อเหล็กในนะผมเหล็กในอยู่นี่แล้วก็เป็นแล้วก็เป็น jungle spore อยู่ตรงนี้โอ้โหมีเก้าสิบเก้าอันเลยเหรออย่างเยอะนะผมเดี๋ยววันนี้เรามา craft ดาบกันก่อนเพราะดาบจำเป็นตั้งแต่สี่สิบเก้าอันนี้ยี่สิบแปดเลยนะผมซึ่ง ระบบนี้มันสามารถที่จะ ออฟของได้อัตโนมัตินะครับผมถ้าเราโชคดีพอมีป่ะเนี่ยออฟของอ้าวไม่มีนะผมพูดทำไม <laughs> นะครับตอนนี้ผมมีอันนี้เจ็ดอันเดี๋ยวดูดิว่ามันทำอะไรได้บ้างซึ่งผมก็ ลืมแล้วนะ เออมีอันนี้ด้วยนะครับผม โอ้มีอันนี้ด้วยโยโย่ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้เล่นนะโยโย่เนี่ยคือเอาตรงๆไม่ได้ค่อยได้เล่นเลย นะครับผมแล้วก็เสื้อ เสื้อต้องใช้ด้วยเหรอ สิบอันเลยเหรอโอ้ยอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่นาที เดี๋ยวอีกเออมันหกเลยใช่ไหมมันเท่าไหร่นี่ก็หกเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูได้ว่ามันมีสัก เท่าไหร่ เออนะครับผมไหนๆก็พูดมาแล้วเดี๋ยวก็ไปกันเลยนะผมแล้วก็แล้วก็คาบดาบมาอันหนึ่งเออแล้วก็พูดถึงการออฟ ผมรู้สึกว่าผมจะ ผมเดี๋ยวนะ เอ่อค่า ค่าเอ่อไอตัว เอ็น พี ซี นั้นหรือยัง ผมฆ่าไอ้กอบบินแล้วนะ Goblin Army อ่ะ ทำไมมันไม่ทำไมอ๋อเราต้องไปหามันในถ้ำอีกอ๋อโอเคโอเคลืมลืมนะผมลืม ไปเดี๋ยวเราไปผจญภัยอีกรอบหนึ่งนะผมเดี๋ยวเราจะไปลง dungeon กันต่อเพื่อไปหา ของมาอัปเกรด ให้เรานะครับผมแล้วก็ควรควร <laughs> ส่วนไอ้นี้ก็เก็บไป เก็บไปนะว่าเออลืมบอกไปเมื่อกี้ก็ไปแอบไปฟาร์มนิดนึงนะผม <laughs> นี่เลยมันคือ หอยสังนะผมถ้าเรา เรียกใช้เนี่ยกดใช้เนี่ยมันจะวับไปที่ทะเลที่เราไปล่าสุดนะผม วับไปเลยเพื่อน เนี่ยเห็นไหมมันก็จะวับไปที่ทะเล นะครับซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มากนะสำหรับที่แบบใครเล่นใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ไม่อยากเดินไป นู่นเห็นไหมนู่น เนี่ยดูดิโคตรไกลนะผมแต่ถ้าเรามีเอ่อหอยสังนำพาเราไปที่ทะเลแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกดไปได้เลยนะผมพูดซ้ำทำไมนะผมแล้วก็เดี๋ยวต้องเก็บไปแล้วเพราะมันไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ ชึบนะครับผมไปเดี๋ยวเราลง ถ้ำ หาของกันต่อนะครับผม เอาแล้วครับผมมาตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะผมก็ฟาร์มอยู่ประมาณไม่นานนะผมเนื่องจากผมเปิด <laughs> ผมเปิดไอ้นี่นะผม เปิดจนแบบเออแบบเกือบตายมาหลายรอบนะผมโชคดีที่มีพยาบาลอยู่นะครับผมปะ ก็มาผมก็ได้ของที่ต้องการเรามาคราฟของเลยนะผมตอนนี้เรามีดาบแล้วใช่ไหม ต่อไปก็เป็นชุดก่อนนะผมชุดก่อนเลย อันนี้คือ ป้องกันห้าหกหก ส่วนที่เรามีคือห้าหกห้านะผมโอ้เพิ่มมาอันนึงเนี่ย นะผมแต่ป้องกันบวกวันสี่เปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมแสดงว่า ไอ ชุดนั้นมันเป็นชุดสาย summon ไงเออเนาะเดี๋ยวเราต้องเป็นเอ่อคนสาย summon นั่นแหละนะผม มาครับผมกดไปเลยชึบอันนึงพอหรือเปล่าเนี่ย ขอให้พอเหอะนะผมขอให้พอเถอะพอเออพอแล้วก็ไหนๆก็พอแล้วเดี๋ยวเราก็ครับ อ่าอันนี้ไปเลย นะผมเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าอันนี้ด้วย ชึบเออถาวันนะผมถาวันเอาไว้เกาะนะผมแล้วก็เป็นแส้นะผมแส้แบบทำให้แบบพอถ้าเราเอาแส้ไปฟาด monster เนี่ยจะทำให้แบบ minion ของเราที่เราไปใช้เนี่ย damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะผมก็ กดไป นะผมแล้วก็ใส่ไปเลยแบบนี้แบบนี้นะผม ชึบชึบแล้วก็มาดูซิว่าเออมันจะให้โบนัสอะไรเนี่ยอ๋อนี่เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกูยังอ่านไม่จบเลยโบนัส ลดการใช้ mana สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้ว ลดการใช้ mana สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูที่ summon เรา summon ได้เท่าไหร่เนี่ย ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย ดูดิ summon เรา summon ได้เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ หนึ่ง อ้าวหนึ่งตัว อ๋อมันไม่ใช่ชุด summon มันชุดชุดสายเวทนั่นเองนะผมอ๋อ โง่เองโง่เองนะผมเดี๋ยวเรามีสายเวทไหมอ๋อมีนะผมนี่เลยสายเวทเรา อ่ะเดี๋ยว ชุดสาย เวทนะผมนี่เลย นี่เลยไหม เนี่ยเพิ่งผมเพิ่งมีอันนี้เห็นโอ้ damage อู้แรงอยู่นะ เออแรงอยู่นะแรงอยู่นะ นี่ดูดิ ฟุบฟุบฟุบมันใช้อะไรเนี่ย damage เท่าไหร่ damage สิบสี่เลยเดี๋ยวต้องไปหา ไอ้ดาวตกโอ้โหไม่ damage ดูเดี๋ยวเมื่อกี้ damage เป็นพัน นะครับผมอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องไปหาอาวุธ เอ่อ damage มา ใช้เอาเอาทำไมกูทำไมกูแต่ไม่ได้นะ มาใช้แล้วล่ะนะผมส่วน ชุดอันนี้ก็ ปลดประจำการไปนะผม <laughs> ปลดประจำการไปแล้วก็มานี่นี่กันเห็นไหมอุ้ย มีเอฟเฟกต์กันด้วย นะครับผมแล้วก็มี hook ด้วยนะผมปกติ hook จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะผม มันก็จะ hook ดูที่ไกลแค่ไหน ต้องลองต้องลองลองอยู่ตรงนี้ดิแล้วก็ hook ไป อุ้ย อ๋อเกือบเกือบถึงทอสอันนั้นอะ ลองดูอันนี้ดิว่ามันไกลแค่ไหน อ๋อแบบก็แบบใกล้เคียงกันเนาะแต่รู้สึกว่า hook เนี่ยเอมเบอร์ ไรอัมพันเราเนี่ยมันจะไกลกว่านิดนึงนะผมแต่ข้อดีของ hook ถาวันนี่คือ มัน hook ได้หลายอันเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมัน hook ได้หลายเส้น นึกเห็นไหมอืมนะครับผมก็แล้วก็มีแส้นี่ด้วยนะผม เอ่อลองลองอันนี้ก่อนลองอันนี้ก่อน ดูดิ อุ้ยแรงอยู่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าเลยอันนี้ก็ยี่สิบแปดอืม ปบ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 นะผมแล้วก็แส้นี่ฟาดแม่งเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยว ปิดคลิปแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมจนจบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนผมบ๊ายบายฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะผม แล้วก็พื้นที่เรายังไม่ได้สำรวจอีกเยอะหน่อยนะอีกเยอะเลยนะผมแล้วก็ dungeon เราก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ซึ่งบอสไม่ใช่บอสดิเออลุง ลุงตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ฆ่าเลยเออเราต้องฆ่าก่อนถึงจะเปิด นะผมอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันผมบ๊ายบาย